สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Oris Carl Brashear Calibre 401 Limited Edition กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Oris รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่มีการไปร่วมมือกับมูลนิธิ Carl Brashear นะฮะ โดยที่ทางคุณ Carl Brashear เนี่ยเขาเนี่ยเป็นทหารอเมริกันคนหนึ่งนะครับที่ประสบอุบัติเหตุในหน้าที่นะฮะจนเขาได้สูญเสียขาไปข้างหนึ่งนะครับแต่ก็ยังสามารถฝ่าฟันชีวิตนะฮะจนสามารถกลายมาเป็นนักดำน้ำระดับสูงเนี่ยที่เรียกว่า Master Diver ของทางกองทัพเรือสหรัฐได้นะครับทั้งที่แบบมีขาเพียงข้างเดียวเท่านั้นนะฮะเป็นคนแรกเลยที่แบบขึ้นถึงตำแหน่งนั้นได้อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเขาก็เลยจะมีการใช้วัสดุเนี่ยเป็น Bronze นะฮะซึ่งก็เป็นวัสดุที่เขาใช้ทำหมวกดำน้ำในสมัยก่อนนะฮะในสมัยที่คุณ Carl Brashear เนี่ยเขาใช้ดำน้ำนั่นเองนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ย Oris Carl Brashear เนี่ยเขาเคยออกมาแล้ว 2 รุ่นนะครับตัวเนี้ยก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่ 3 นะฮะซึ่งทั้งหมดทุกรุ่นเนี่ยเป็นวัสดุแบบ Bronze หมดเลยนะครับแล้วก็มีหน้าตาที่ดูดีมีเอกลักษณ์กันไปแต่ละรุ่นนะครับส่วนรุ่นนี้เนี่ยตอนที่เราซื้อนะฮะก็จะมาพร้อมกับกล่องแบบค่อนข้างจะสวยงามอลังการมากนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีแบบคู่มือนะฮะบอกไว้ว่าเป็น limited edition นะครับมีโลโก้ของ Carl Brashear รุ่นพิเศษอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะครับลองอ่านดูได้นะครับว่าความพิเศษอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นคุณ Carl Brashear เขานะฮะมีรูปมาให้ดูด้วยนะครับ ส่วนตัวกล่องเนี่ยจะได้มาเป็นกล่องไม้พิเศษแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันมีความสวยงามมากๆตรงนี้นะฮะคือด้านในเนี่ยมันจะมีโลโก้แบบนี้นะฮะที่ด้านบนเป็นรูปเหรียญสัญลักษณ์ของการดำน้ำนะฮะดูสวยงามเท่มากๆนะครับเข้ากับสไตล์นาฬิกาสุดๆเลยกล่องก็ดูแบบพรีเมียมสุดๆเลยนะฮะมาดูที่ตัวนาฬิกากันต่อเลยนะครับแน่นอนว่านาฬิกาเรือนนี้เขาก็จะมีจุดเด่นตรงที่ตัวเรือนของเขาเนี่ยมันจะทำมาจากวัสดุที่เป็น Bronze นะครับเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความหมองขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งเอาจริงๆนะครับเมื่อก่อนเลยนะผมเนี่ยแบบไม่เข้าใจเลยนะฮะว่านาฬิกาที่แบบมันเป็น Bronze ฮะแล้วใช้ไปมันจะแบบตุ่นๆมีความหมองมีความขึ้นคราบแบบนี้มันโอเคยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันสวยยังไงผมไม่เข้าใจเลยแต่พอเข้าสู่วงการนาฬิกาไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เผอิญมากๆนะฮะไปเจอรูปอยู่รูปหนึ่งนะครับมันขึ้น patina แบบเขียวๆเลยอะแบบมีความเขียวมากๆนะฮะด่างจัดๆเลยอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนั้นมันแบบมันเท่มากอะคืออยากได้บ้างเลยอะไรแบบนั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยพอมาเห็น Oris ตัวใหม่เนี่ยออกมาเป็น Bronze แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็คู่สีเนี่ยผมว่าเข้ากับตัว Bronze ด้วยนะก็เลยกะว่าซื้อตัวนี้มานะฮะแล้วก็กะจะลองปั้น patina ยาวๆเลยนะฮะว่าแบบมันจะออกมาเขียวจะออกมาเป็นสียังไงได้บ้างนะครับโดยที่ตัวนาฬิกาเรือนนี้นะครับหน้าปัดก็จะมาเป็นแบบสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยผมว่ามันเป็นสีที่เข้ากับคู่สี Bronze ได้ดีมากๆนะฮะคือสังเกตดูนะครับนาฬิกา Bronze เนี่ยส่วนมากมันจะมากับสีแบบน้ำเงินบ้างเขียวบ้างอะไรแบบนี้นะฮะมันก็จะเป็นคู่สีที่แบบมัน match กับสีส้มๆทองๆแบบ copper copper แบบนี้ได้ดีนะฮะซึ่งตัวหน้าปัดเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มี detail อะไรเยอะนะครับมี lume มาให้ทุกจุดเลยนะฮะของ marker เข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับแล้วก็ตัว bezel ด้านนอกเนี่ยที่มันหมุนได้เนี่ยก็มีรูมาให้ด้วยนะฮะแต่ lume ของเขาเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับมันจะเป็น lume สีแบบครีมๆเลยนะฮะตามสเปคเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเป็น Super-LumiNova นะครับซึ่งก็เรืองแสงได้ดีมากอยู่แล้วนะฮะเวลาเข้าที่มืดเนี่ยก็คือแบบสว่างขึ้นมาโอเคแหละแต่สีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีแบบ O-radium นะครับซึ่งก็เป็นสีที่แบบเหมือนทำล้อเลียนนาฬิกาวินเทจสมัยก่อนน่ะที่เขายังใช้เรเดียมเป็นกัมมันตภาพรังสีเพื่อให้มันเรืองแสงอยู่นะฮะคืออันเนี้ยมันก็เหมือนแบบแอบหลอกตาเรานิดนึงอ่ะพรายน้ำตุ่นๆครีมๆแบบนี้นะฮะนึกว่ามันจะแบบเรืองแสงน้อยนะครับ เอาจริงๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ส่วนตัวเข็มวินาทีหลักๆของเรือนนี้เนี่ยมันจะมาอยู่ด้านล่างแทนนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีตัวหนังสือบอกรายละเอียดอื่นๆนะฮะ กันน้ำได้100 เมตรนะครับ ซึ่งการกันน้ำ100 เมตรเนี่ยจริงๆอาจจะน้อยไปสักหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ story ของเรือนนี้นะฮะที่แบบมันมาจากนักดำน้ำระดับโปรอะไรแบบนี้นะฮะ จริงๆผมอยากจะได้สักประมาณ 200 เมตรมากกว่านะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งของนาฬิกาเรือนนี้เขียนบอกไว้เลยนะฮะก็คือสามารถสำรองพลังงานได้ 5 วันเต็มๆนะฮะ ซึ่ง 5 วันเนี่ยคูณไปแล้วก็คือประมาณ100กว่าชั่วโมงนะครับ ถือว่าเป็นการสำรองพลังงานที่เยอะมากๆนะฮะ ส่วนหนึ่งเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นการเอาเครื่อง Calibre 400 เนี่ยที่มันเคยเปิดตัวไปได้ไม่นานนะฮะ มาปรับปรุงเล็กน้อยนะฮะ กลายเป็น Calibre 401 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องที่แบบสเปคโหดจริงอะนะฮะ ความคลาดเคลื่อนต่อวันเนี่ย-3ถึงบวก5เท่านั้นนะฮะ คือตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าเทียบเท่าตัว Clock Certify เลยนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ใช้งานได้ดีสุดๆนะครับ แล้วก็แบบไม่ต้องมากังวลเลยเรื่องลานจะหมดอะไรแบบนี้นะครับสำรองพลังงานได้ยาวนานมากๆนะฮะ ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็นกระจก sapphire นะครับที่มีความโดมมากๆนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาวินเทจกระจกโดมๆหน่อยเนี่ยจะชอบเรือนนี้แน่นอนนะฮะ แล้วก็การตัดแสงสะท้อนเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะ คือด้วยความที่กระจกมันโดมอ่ะมันตัดยากกว่าชาวบ้านอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นหน้าปัดได้ค่อนข้างจะเคลียร์เลย ถ้าเกิดเข้าที่ร่มหน่อยนะครับแบบไม่ได้มีแสงรบกวนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นหน้าปัดเนี่ยน้ำเงินชัดขึ้นมามากๆเลยนะครับส่วนของตัวเรือนเนี่ยแน่นอนว่าพอมันเป็นวัสดุ Bronze นะครับใช้ไปเนี่ยมันก็จะมีคราบขึ้นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะอย่างเรือนเนี่ยผมใช้มาประมาณสัก 1 เดือนกว่าๆนะฮะลักษณะการใช้งานเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ใส่ทุกวันขนาดนั้นนะฮะแต่ก็แบบหยิบมาใส่บ้างตามวาระโอกาสนะครับแล้วก็เวลาเก็บเนี่ยผมก็จะเก็บใส่กล่องนะฮะอยู่ในตู้บ้างนะครับอยู่ในกล่องที่แบบมันมิดชิดบ้างนะคือว่าง่ายๆเนี่ยมันแบบไม่ได้โดนอากาศอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นคราบ patina มาประมาณนี้แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนที่มันมาใหม่ๆให้ดูนะฮะว่าตอนที่แบบมันเพิ่งได้มาเนี่ยมันยังใสกิ้งดูเงาๆดูแบบสะท้อนแสงแวววาวอยู่เลยนะฮะแต่พอแบบเก็บไว้แบบไม่นานเลยอ่ะมันก็ขึ้นมาเป็นคราบตุ่นๆแบบนี้แล้วนะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของนาฬิกาสไตล์ Bronze นะครับเพราะว่าเวลาใช้ไปเนี่ยมันจะขึ้นลวดลายตามแบบฉบับของเราเองอ่ะมันจะแบบไม่เหมือนกับนาฬิกาเรือนอื่นๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเคยทำแบบมันเป็นคราบเป็นจ้ำตรงไหนนะฮะอย่างของผมเนี่ยผมจะจำได้ว่าตรง lug ด้านล่างเนี่ยมันจะมีรอยด่างๆนิดนึงนะฮะตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าผมไปโดนน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วมันก็ติดขาตรงนี้ไปละนะครับมันก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆของนาฬิกาเรือนที่เราใส่นะครับก็นับว่าเป็นความสนุกของนาฬิกาประเภท Bronze นั่นเองนะครับส่วน case size เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ที่ใส่ได้พอดีมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ 40 มิลนะฮะความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12.3 มิลนะครับส่วน lug to lug เนี่ยโอเคเลยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 47 มิลปลายๆเกือบๆ48 นะครับแล้วก็เรือนนี้นะฮะฝาหลังที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นฝาหลังแบบปิดทึบนะฮะไม่ได้โชว์เครื่องอะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฝาหลังนี่ลายสวยมากๆเลยนะฮะมีโลโก้รูปหมวกดำน้ำแบบนี้มาด้วยนะครับแล้วก็มีชื่อรุ่น Oris Carl Brashear อยู่ตรงนี้นะฮะเรือนนี้เขาก็ทำมาแค่ 2,000 เรือนเท่านั้นด้วยนะครับเป็น limited edition นะครับแต่ก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะฮะตรงที่ฝาหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น Bronze ไปด้วยนะครับมันเป็น stainless steel นะฮะ อาจจะทำให้บางมุมเนี่ยมีความแบบขัดขัดความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ เห็นส่วนที่แบบมันเป็นเงินเงินนะฮะ ท่ามกลางชิ้นส่วนที่มันเป็น Bronze อะไรแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะ แต่เอาจริงๆนะฮะ เวลาใส่ใช้งานน่ะมันมองไม่เห็นอยู่ละ เพราะว่าสายมันเป็นสายผ้าแบบนี้ด้วยนะครับ จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะฮะก็คือเรื่องของสายนั่นเองนะครับเขาให้สายของ MN Strap มาเลยนะฮะ ก็คือสายที่แบบผมเคยเอามารีวิวหลายทีแล้วนะครับ ก็คือสายแบบนั้นเลยนั่นแหละ แล้วก็มีการ custom ตัวฮาร์ดแวร์ตัว buckle เนี่ยให้เป็นแบบ Bronze ด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Oris อยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งตัว buckle เนี่ยก็ขึ้น patina อย่างไวเลยนะฮะ อย่างเพื่อนๆลองดูนะครับ เวลาสะท้อนกับแดดนะฮะ มันจะเห็นแบบเป็นคราบสีม่วงๆฟ้าๆแบบนี้ คือทีแรกผมก็แบบไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยมันขึ้นคราบแบบนี้แล้วแบบมันโอเคตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอใช้ไปใช้มานะครับก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบสไตล์ของเราอะมันเป็นคราบที่เกิดจากการใช้งานจริงของเราอะจากสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะครับซึ่งสายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเข้ากับเรือนนี้สุดๆเลยนะครับทำออกมาได้ match กันแบบมากๆเลยเรื่องคู่สีต่างๆนะฮะน้ำเงินขาวแล้วก็ Bronze นะครับเข้ากันมากๆเลยเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะ ใส่ออกมาก็ประมาณนี้นะฮะก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันกลางหรือว่ามันใหญ่โตเทอะทะอะไรนะครับเป็นไซส์ที่แบบพอดีกับคนข้อมือเล็กๆมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่สายเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นสายที่ใส่แล้วแบบกระชับมากนะฮะคือคนที่เคยลอง MN Strap จะรู้ว่ามันจะไม่เหมือนสายนาโต้ทั่วไปนะฮะสายนาโต้ทั่วไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่านาฬิกามันแกว่งนิดนึงนะฮะคือด้วยความที่เนื้อสายเนี่ยมันก็เป็นผ้าแบบแข็งๆใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันมีความยืดหยุ่นมากๆอ่ะเราสามารถใส่สายให้มันกระชับกับข้อมือเราได้แบบมากๆนะฮะโดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอึดอัดนะครับและพอมันกระชับมากเนี่ยมันจะแบบอยู่บนข้อมือเราได้ดีมากอ่ะเวลาแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความมั่นคงสุดๆเลยนะฮะซึ่งก็ถือว่าใส่ใช้งานได้โอเคมากๆเลยนะฮะกระชับสุดๆนะครับส่วนเรื่องฟังก์ชันต่างๆนานาเนี่ยก็เรือนนี้พื้นฐานเลยนะฮะเป็น screw down crown เลยนะครับต้องหมุนออกมาก่อนนะครับแล้วก็หมุนขึ้นไปเนี่ยเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้นะครับเสียงก็จะแบบ smooth smooth soft เลยนะฮะแล้วก็ดึงออกมาจนสุดเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้นะครับซึ่งจากการใช้งานจริงของผมนะฮะซึ่งผมเป็นคนที่ไม่เคยใช้นาฬิกา Bronze แบบจริงจังมาก่อนเลยนะฮะเคยมีก็แค่แบบไม่กี่เรือนเท่านั้นนะครับแต่ยังไม่เคยมีเรือนที่แบบราคาสูงๆแบบนี้นะฮะซึ่งพอเราแบบมีนาฬิกา Bronze อยู่ที่บ้านแล้วอะมันจะมีความรู้สึกว่าอยากจะหยิบเรือนนี้มาใส่บ่อยๆนะครับคือเพราะว่าเรารู้ว่าเวลาเราหยิบมาใส่ใช่ไหมฮะมันก็จะยิ่งขึ้นลายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเราเอามันออกไปเจอเหงื่อเจอน้ำเจอสภาพอากาศอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งมี patina ขึ้นมาที่แบบมันมีเอกลักษณ์ของมันมากขึ้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเวลาเปิดกล่องนาฬิกามาเนี่ยก็แบบมองหาเรือนนี้อยู่เรื่อยๆแล้วก็พยายามจะหยิบมาใส่อยู่เรื่อยๆนะครับขนาดผมเนี่ยรีวิวนาฬิกาไปด้วยใช่ไหมฮะผมก็จะมีนาฬิกาเยอะมากๆเลยผมยังรู้สึกว่าผมหยิบเรือนนี้มาใส่บ่อยกว่าชาวบ้านเลยนะครับเพราะว่าอยากจะให้มันขึ้นลายอะไรแบบนี้ก็นับว่าเป็นนาฬิกาที่น่าจะถูกใจคนที่ชื่นชอบ story ของ Bronze นะครับหรือว่าคนที่แบบอยากจะปั้นลายนาฬิกาให้แบบมันเป็นลายของตัวเองนะฮะเหมือนกับอารมณ์ใส่กางเกงยีนแล้วปั้น fade อะไรแบบนี้ผมว่าได้ feeling คล้ายๆกันเลยนะฮะแต่แน่นอนว่าคนที่ชอบนาฬิกาที่แบบต้องการความเงาตลอดนะฮะ stainless steel เงาเงาเนียบเนียบนะฮะดูใสๆอ่ะเรือนนี้ก็อาจจะไม่ใช่ทางเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะฮะว่าเราชอบอะไรแบบนี้ไหมนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเล่นนาฬิกา Bronze เนี่ยผมว่าลองเล่นดูก็ได้นะฮะผมว่าสนุกกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่แบบน่าสนใจที่แบบต้องพูดนะฮะก็คือเรื่องของการรับประกันนะครับคือเรือนนี้เขารับประกัน 10 ปีด้วยนะฮะซึ่งถือว่าแบบเยอะมากนะคือปกตินาฬิกา Swiss ทั่วไปอะไรเงี้ยรับประกันเต็มที่ก็ 3 ปี 5 ปีนี่ก็เทพแล้วนะฮะ อันนี้คือเขาก็ให้ 10 ปีเลย ถือว่าใส่ไปยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะฮะ ยังไงก็ซ่อมฟรีอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะฮะ เรือนนี้จากป้ายนะฮะเขาตั้งมา 157,000 บาทนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็น range ราคาที่แบบกระโดดขึ้นมาจากนาฬิการุ่นทั่วไปของ Oris นะฮะ คือตระกูลที่มันเป็น Caliber 400 เนี่ยราคามันจะเกินแสนหมดเลยนะครับ เพราะว่าสเปคนาฬิกาเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับนาฬิกา Swiss ราคาแบบ 2-3 แสนแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ จริงๆมันจะมีส่วนลดด้วยนะฮะ อย่างของผมเนี่ยก็ลดประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สุดท้ายเราก็ซื้อจริงประมาณสักแสนต้นๆอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ